สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ 2 ฟังก์ชันสำคัญที่ผู้ใช้ Excel ทุกคนต้องรู้จักและสามารถใช้งานได้ 2 ฟังก์ชันที่เราจะได้พูดคุยกันต่อจากนี้ไปจะประกอบไปด้วย 1. ฟังก์ชัน min 2. ฟังก์ชัน max สำหรับหน้าที่ของทั้ง 2 ฟังก์ชันตามชื่อฟังก์ชันเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน min จะทำหน้าที่ในการแสดงค่าต่ำสุด และฟังก์ชัน max จะแสดงค่าสูงสุด จากช่วงของข้อมูลที่เรากำลังให้ความสนใจ จากตัวอย่างก็จะเห็นนะครับว่า เป็นตารางข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงยอดรวมของค่าใช้จ่าย ที่มีความเกี่ยวข้องกับค่าตอบแทนหรือเงินเดือนสำหรับพนักงานที่อยู่ในประเทศต่างๆ โดยจะเป็นข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ในคอลัมน์ salary ซึ่งก็คือข้อมูลระหว่างเซลล์ C2 จนถึงเซลล์ C8 ดังนั้นเราจะให้ฟังก์ชัน min แสดงผลลัพธ์ค่าต่ำสุดของข้อมูลในช่วง C2 ถึง C8 ออกมาในเซลล์ C9 ตรงนี้นะครับ และจะให้ฟังก์ชัน max แสดงผลค่าสูงสุดของข้อมูลในช่วง C2 ถึง C8 ออกมาในเซลล์ C10 ตรงนี้นะครับสำหรับการเรียกใช้งานฟังก์ชัน min และฟังก์ชัน max สามารถทำได้ใน 2 แนวทาง แนวทางที่ 1 หรือวิธีที่ 1 จะเป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชัน โดยใช้ปุ่มคำสั่ง insert function และวิธีที่ 2 จะเป็นการใส่ฟังก์ชันเข้าไปด้วยวิธีการพิมพ์ หรือป้อนข้อมูลฟังก์ชันลงไปในเซลล์ที่เราต้องการสำหรับในช่วงแรกจะเป็นการแทรกหรือเรียกใช้งานฟังก์ชัน min และฟังก์ชัน max โดยใช้ปุ่มคำสั่ง insert function ก่อนนะครับ วิธีการนี้อันดับแรกเราจะต้องไปที่ ribbon formula ครับ หลังจากนั้นจะเห็นปุ่ม insert function ปรากฏอยู่ที่มุมทางซ้ายมือของ ribbon คลิกเข้าไปที่ปุ่ม insert function ครับ หลังจากนั้นจะปรากฏ dialog box insert function ปรากฏขึ้นมานะครับสำหรับการค้นหาชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการจะนำมาใช้งานจะไปดูที่ select a function อันดับแรกดูให้แน่ใจก่อนนะครับว่าได้เลือกการทำงานไว้ที่พื้นที่ของ select a function โดยการคลิกเลือกไปที่ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งในนี้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นเพื่อที่จะไปที่ฟังก์ชัน min ผมจะกดคีย์บอร์ดแป้นตัว M ครับ การกดครั้งแรก Excel ก็จะเคลื่อนที่ตำแหน่งไปเลือกชื่อฟังก์ชันตัวแรกที่ขึ้นต้นด้วยตัว M จากนั้นสามารถกดแป้นตัว M ไปได้เรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอฟังก์ชันที่เราต้องการ ตอนนี้ผมเจอฟังก์ชัน min เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มโอเคเพื่อเรียกใช้งานฟังก์ชันได้เลยครับ จากนั้นจะปรากฏกรอบโต้ตอบฟังก์ชัน argument ขึ้นมา เพื่อให้เรากำหนดช่วงของข้อมูลที่เราต้องการค้นหาค่าต่ำสุด เราสามารถคลิกไปที่ปุ่มยุบหรือว่าปุ่ม collapse ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกเลือกไปที่ช่วงของข้อมูล C2 จนถึง C8 ปล่อยเมาส์ครับ และ expand หรือขยายหน้าต่างตรงนี้กลับ หรือในทางหนึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องยุบหน้าต่างนี้ก็ได้นะครับ เช่น เมื่อหน้าต่างฟังก์ชัน argument ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ดูให้แน่ใจว่าเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ที่ช่อง number 1 จากนั้นสามารถที่จะคลิกเลือกไปที่เซลล์ C2 จากนั้นคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ แล้วลากเมาส์ลงไปที่เซลล์ C8 จากนั้นปล่อยเมาส์ครับ จากนั้นก็จะปรากฏบานหน้าต่างฟังก์ชัน argument ปรากฏขึ้นมานะครับ เพื่อให้เรากำหนดช่วงของข้อมูลที่เราต้องการจะค้นหาค่าต่ำสุด อันดับแรกในช่อง number 1 ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าคือช่วงของข้อมูลที่เราต้องการหาค่าต่ำสุด ในกรณีที่ช่วงของข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือเราต้องการจะเปลี่ยนแปลง เราสามารถที่จะไฮไลท์ข้อมูลเดิมที่อยู่ในช่อง number 1 ลบออกนะครับ จากนั้นดูให้แน่ใจอีกครั้งนะครับว่าเคอร์เซอร์ยังกระพริบอยู่ที่ช่อง number 1 แล้วคลิกเลือกไปที่ช่วงของข้อมูลที่เราต้องการหาค่าต่ำสุด ซึ่งในที่นี้ก็คือช่วงของข้อมูล C2 จนถึง C8 เราก็จะทำการคลิกไปที่เซลล์ C2 จากนั้นคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้อยู่นะครับ ลากเมาส์ลงไปจนถึงเซลล์ C8 ปล่อยเมาส์ก็จะปรากฏข้อมูลช่วง C2 จนถึง C8 ปรากฏขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถตรวจสอบผลลัพธ์เบื้องต้นได้โดยการดูมาที่พื้นที่ด้านล่างของหน้าต่างฟังก์ชัน argument ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายงานข้อมูลขึ้นมาว่าผลลัพธ์จากการทำงานของฟังก์ชัน min ณ ตอนนี้ได้ผลลัพธ์ค่าต่ำสุดเป็น 181,000 นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกปุ่มโอเคได้เลย ก็จะพบว่าในเซลล์ C9 จะปรากฏค่า 181,000 ซึ่งก็คือตัวเลขที่มีค่าต่ำสุดของข้อมูลในช่วง C2 จนถึง C8 นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน max นะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็จะคลิกเลือกไปที่เซลล์ C10 จากนั้นไปที่ Ribbon Formula คลิกเลือกไปที่ Insert Function ดูให้แน่ใจว่าในส่วน Select a Function เราได้เลือกไปที่ชื่อฟังก์ชันใด ๆ ข้างในนะครับ จากนั้นกดแป้นตัว M ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นชื่อฟังก์ชัน max นะครับ ตอนนี้ผมก็หาฟังก์ชัน max เจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มโอเคได้เลยครับ เช่นเดียวกันกับฟังก์ชัน min เราก็จะได้กรอบโต้ตอบฟังก์ชัน argument ปรากฏขึ้นมา เพียงแต่ครั้งนี้จะเป็นการทำงานของฟังก์ชัน max เราก็ดูไปที่ช่อง number 1 นะครับว่าเป็นช่วงข้อมูลตั้งแต่ C2 จนถึง C8 หรือไม่ ณ ตอนนี้ Excel กำหนดเป็น C2 ถึง C9 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนช่วงของข้อมูลให้ถูกต้อง โดยการลบช่วงข้อมูลเดิมออก จากนั้นคลิกเลือกที่เซลล์ C2 คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ drag เมาส์หรือลากเมาส์ลงไปที่เซลล์ C8 จากนั้นปล่อยเมาส์ตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง ดูผลลัพธ์เบื้องต้นที่พื้นที่ด้านล่างในส่วนของ Formula Results ตอนนี้ได้ตัวเลข 3,588,090 ปรากฏขึ้นมานะครับ กดโอเคครับ ค่าสูงสุดที่เกิดจากการทำงานของฟังก์ชัน max ก็จะปรากฏขึ้นในเซลล์ที่เราได้ใส่สูตรเข้าไป ซึ่งตอนนี้ก็คือเซลล์ C10 นั่นเองนะครับ ในลำดับต่อไปครับ เพื่อเป็นการสาธิตและแสดงตัวอย่างการเรียกใช้งานฟังก์ชัน min และฟังก์ชัน max ด้วยวิธีการใส่คำสั่ง หรือพิมพ์คำสั่งลงไปในเซลล์ที่เราต้องการ ผมก็จะขอลบผลลัพธ์เดิมออกไปก่อนนะครับ โดยจะลบข้อมูลในเซลล์ C9 และ C10 จากนั้นเพื่อที่จะเรียกใช้งานฟังก์ชัน min ผมก็จะคลิกเลือกไปที่เซลล์ C9 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เพื่อเป็นการบอก Excel ว่าจะเป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันใด ๆ ที่เราต้องการ ซึ่งในที่นี้ก็คือฟังก์ชัน min เราก็จะพิมพ์ชื่อฟังก์ชันก็คือ min จากนั้นเปิดวงเล็บแล้วเลือกช่วงของข้อมูลที่เราต้องการ ซึ่งในที่นี้ก็คือข้อมูลตั้งแต่เซลล์ C2 จนถึง C8 ปิดวงเล็บ แล้วกด Enter เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่แตกต่างจากการเรียกใช้งานฟังก์ชัน โดยใช้ปุ่ม insert function นะครับ โดยทั่วไปการใส่คำสั่งเข้าไปโดยตรงแบบนี้ ก็เหมาะกับคนที่ใช้งานบ่อยๆ แล้วก็สามารถจำสูตรได้ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วฟังก์ชัน min และฟังก์ชัน max เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่มีการใช้งานบ่อยๆ ดังนั้นหลายๆ คนก็มักจะใช้วิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชันทั้ง 2 ด้วยวิธีการพิมพ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าใช้งานบ่อยก็เลยจำได้ ในส่วนของค่าสูงสุดด้วยฟังก์ชัน max เราก็จะอยู่ที่เซลล์ C10 นะครับ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับตามด้วยชื่อฟังก์ชัน จะสังเกตนะครับว่าเมื่อเรามีการพิมพ์ชื่อฟังก์ชันลงไป Excel จะทำการแนะนำชื่อของฟังก์ชัน ที่มีชื่อของฟังก์ชัน ที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อฟังก์ชัน ตรงกับข้อมูลที่เราได้พิมพ์ลงไป เช่น ผมพิมพ์คำว่า max Excel ก็จะไปเลือกฟังก์ชัน max ขึ้นมาให้เรา รวมไปถึงแนะนำฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มีคำว่า max ผสมอยู่ ซึ่งตรงนี้เราต้องการใช้ฟังก์ชัน max ดังนั้นเราสามารถดับเบิลคลิกไปที่ชื่อฟังก์ชัน max ตรงนี้ได้เลยครับ Excel ก็จะทำการใส่ฟังก์ชันและเปิดวงเล็บให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะไปเลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการ เช่น C2 จนถึง C8 จากนั้นไม่จำเป็นต้องปิดวงเล็บนะครับ หรือจะปิดก็ได้ แต่ในเคสนี้ผมจะลองไม่ปิดวงเล็บแล้วกด Enter เราก็จะพบว่าฟังก์ชัน max ได้แสดงค่าของตัวเลขที่มีค่าสูงสุดจากช่วงข้อมูลที่เราเลือกขึ้นมาบนหน้าจอตามตัวอย่างนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้คือเบื้องต้นเกี่ยวกับฟังก์ชัน min และก็ฟังก์ชัน max หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ